สวัสดีค่ะทุกคนคะ ออกมานั่งดื่มกาแฟแก้ง่วงค่ะทุกคน สายแล้วล่ะจ้ะ สิบโมง สิบโมง สิบโมงสิบนาที กาแฟ ขนม สัพเพเหระที่จะพูดค่ะ อยากจะเอามาพูดคุยเนาะ เผื่อเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นความรู้กับคนที่เขายังไม่รู้เนาะ ฟังแล้วอาจจะเป็นข้อคิดให้กับหลายๆคนได้บ้าง หรือไม่ได้บ้าง กะ กะฟังเด้อจ้าเด้อ ชีวิตคนเฮามันบ่ได้สวยหรู บ่ได้ อั่น บ่ได้สวยหรูมาตั้งแต่เกิดก็มีค่ะ หลายๆอย่างเนาะ โลกเราไม่ได้โสภาไปตลอดเวลา แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะทุกคน เราจะกำหนดชีวิตของเราเอาเอง เราไม่ต้องไปทำตามคนอื่นก็ได้ บางอย่าง เราทำตามคนอื่นแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จก็มี แล้วมันจะทำให้เราเอ่อเจ็บหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่ว่าถ้าเราทำด้วยตัวเอง ด้วยมือของเรา สองมือสองขาของเราเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะล้มเหลว แต่เราก็ยังภูมิอกภูมิใจ เพราะว่าเราทำด้วยมือของเรา ไม่ได้เอามือของเขามาทำ ซึ่งป้าจุ๊บก็คิดอย่างนี้นะทุกคน ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ขอได้ลองทำด้วยตัวเอง มันจะล้มลุกคลุกคลาน หรือว่าเจ็บปวดบ้าง เราก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้น สิ่งที่เราได้ทำลงไป อาจจะทำได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ก็แล้วแต่สถานการณ์ในตอนนั้นเนาะ เราพร้อมที่จะปรับตัว ปรับใจ ปรับทัศนคติ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ตามกาลเวลาที่มันเปลี่ยนไปนะ เชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะกลับมายืนได้อีกครั้ง ด้วยมือด้วยขาของเรานี่แหละ ขอให้มีความ แค่มีความตั้งใจค่ะทุกคน ตั้งใจและมุ่งมั่น ที่จะทำในสิ่งนั้นๆ ในสิ่งที่เราตั้งใจเนาะ เหมือนป้าจุ๊บเนี่ยคิดนี่แหละ และก็กำลังทำอยู่นี่แหละ จะต้อง ลุกและยืน ขึ้นให้ได้อย่างสวยงาม ด้วยขาด้วยมือของตัวเอง จะไม่ไป อะไรกับใครให้มากมายจนตัวเองต้องเจ็บปวดอีกแล้ว คือจะไม่เอาตัวเองไปผูกกับใครไว้แล้ว เจ็บมาแล้วมันจะทำให้เราทุกข์หนัก เอานะคะทุกคนป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนค่ะ พูดไปเดี๋ยวจะเครียดเปล่าๆ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน มาดื่มกาแฟกันค่ะ